กับสวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจนพระเครื่อง EP 394 ครับ ได้พระบ้านมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรปิดโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกเลยครับ พระรายการแรกนะครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อเขานะครับ ดู นี่คือเหรียญหล่อครับ นี่ครับ ธรรมชาติของเหรียญหล่อนะครับนี่ฮะ ด้านข้างก็จะมีร่องรอยการตกแต่งนะครับ ตกแต่งนี่ฮะ ตกแต่งเมื่อหล่อมาเสร็จเขาก็จะมีการแต่ง พวกเนื้อเกิน ด้านข้างเนี่ย นี่ฮะ พระแบบ เนี่ยร่องรอยเนื้อแบบยุ่มๆธรรมชาติเขาเนี่ย นี่คือร่องรอยการแต่ง เดิมจริงผ้ามีตะเข็บอะครับ แต่เกิดการแต่งขึ้นมาครับ นี่ฮะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับพระองค์นี้ผมว่า มีเสน่ห์ครับ แล้วเก่าด้วยนี่ฮะ นี่ครับความเป็นคลาสสิกของเหรียญหล่อนะครับ เอา400 บาทครับรายการที่1ครับ ต่อไปรายการที่2นี่ครับผมได้มาทั้งหมด3เหรียญครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อย้อยนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อย้อยวัดอัมพวานครับ นี่ฮะวัดอัมพวานะครับนี่ฮะ จังหวัดสระบุรีอันนี้เป็น นี่ครับที่ระลึก7รอบวัดอัมพวันนะครับสระบุรีหลวงพ่อย้อย ผิวลุ้งเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่หูปิ้นนะครับ เนี่ยเหรียญหลวงพ่อย้อย จังหวัดสระบุรีครับ ผมได้มาทั้งหมด3เหรียญครับ เดิมๆนะครับ ดูสวยแบบ ผิววิ่งๆเลยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ครับหลวงพ่อย้อยจังหวัดสระบุรี3เหรียญนะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับ พระพื้นที่ครับสระบุรีหรือนี่ฮะ หลังยันหูปิ้น ที่มาดู ด้านข้างครับ ผมจะดูด้านข้าง เห็นไหมครับ ตัดบีครับ ตัดแล้วก็นี่ไหมต้องรอยการบีออกนะครับ นี่ฮะ นี่คือ เหรียญหลวงพ่อย้อยครับ3เหรียญครับ ผมเอาเหรียญละ300 บาทนะครับ นี่ฮะสวยวิ่งวิ่งเดิมๆครับเนี่ยลุงปลอดเลยครับรายการที่2เหรียญหลวงพ่อย้อยมีทั้งหมด3เหรียญเหรียญละ300ครับ หรือจะยกหมดก็ได้นะครับ ยกหมดก็อาจจะลดไปครับผม ต่อไปรายการที่3นี่เป็นเหรียญ ขุนพันธ์ครับ นี่ฮะเหรียญขุนพันธ์ ทลักษณ์ราชเดชครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญขุนพันนะครับนี่ มีโค้ดครับมีโค้ดด้วยนี่ฮะตรงข้างหนวดนี่ครับมีโค้ด ขุนพันธลักษณ์ราชเดชนี่ฮะ เป็นเหรียญน่าจะ ยุคต้นๆท่านหรือเปล่าครับนี่ฮะปี 2548 ข้างหลังก็จะเป็นนี้ครับวัด นางตานะครับออกที่วัดนางตา นี่ฮะเหรียญ รุ่นแรกท่านเลยนะครับ นี่ฮะ ไว้เป็นที่ระลึกครับ อยู่เย็นเป็นสุขไว้เป็นที่ระลึกนี่เหรียญ ขุนพันนะครับนี่ฮะ นี่ครับตัวตัดขุนพันเอา มีโค้ดด้วยนะครับเอา400แล้วกันครับขุนพันนะครับ นี่ฮะขุนพัน รายการที่3ต่อไปรายการที่4ครับ <coughs> รายการที่4อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัด ป่ากลัดนะครับปี19นะครับเหรียญปู่เอี่ยมวัดป่ากลัด จังหวัด สมุทรสงครามหรือสมุทรสาครนี่แหละนี่ฮะหลังเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่ฮะปี19ครับพระดีพิธีลึกนะครับนี่ กระไหลเดิมๆครับ นี่ฮะ ข้างหลังเขียนคำว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับนี่ฮะกระไหลเดิมๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัด ป่ากลัด ปี2119ดูใบหน้าดูกระไหลเดิมๆนะครับนี่ฮะ เหรียญนี้เอา450ครับผม พระพื้นที่นะครับ น่าจะเป็นสมุทรสงครามนะครับนี่ฮะเพราะว่า มีหลวงพ่อวัดบ้านแหลมด้วยนะครับนี่ครับ นี่นะครับพระโอ้โหเหรียญเก่าๆเนี่ยปี19นะครับ450ถือว่าไม่แพงนะครับนี่ฮะ นี่ครับเหรียญแบบ ยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ฮะ ปู่เอี่ยมวัดป่ากลัดปี19พระสวยไกลเดิม น่ารักนะครับผมบอกว่าพระเนี่ยน่ารักมากดูนะครับ โอ้โหดู นี่ฮะหูปิ้นเหมือนเดิมครับนี่ฮะเหรียญเก่า นี่ครับ450ราคาน่ารักมากต่อไปรายการที่ <coughs> 5ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเบี้ยวครับ หลวงพ่อเบี้ยว อันนี้เป็นพระจังหวัดระนองนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับนี่ฮะพระสายใต้ครับอันนี้เป็นบล็อก นิยมเลยนะครับคือหูขีดครับ พระอาจจะเป็นพระสภาพใช้มาหน่อยนะครับนี่ครับแต่เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเบี้ยว ระนองนะครับจังหวัดระนองนี่ฮะ นี่ครับรุ่นแรกเลี่ยมเดิมๆเลยครับ พื้นที่เล่นเช่าหากันแพงครับ นี่ฮะนี่ผมได้มาบ้านๆก็เอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับนี่ครับ หลวงพ่อเบี้ยวครับเหรียญรุ่นแรกท่านบล็อกหูขีดนะครับนี่ฮะการันตีหูขีดให้นะครับ เป็นบล็อกนิยมด้วยนะครับหายากบล็อกหูขีด นี่ฮะ หลวงพ่อเบี้ยวจังหวัดระนอง บล็อกหูขีด ดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมหูจะมีขีดแล้วดูใบหน้าถึงเป็นผ้าสภาพใช้ครับแต่ก็นี่ฮะเข้มขลัง นี่ครับศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นพระน่าใช้ครับ เบี้ยวนะครับพระพื้นที่จังหวัดระนองครับเหรียญรุ่นแรกท่านเอา400 บาทครับผมรายการที่5ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6อันนี้ได้พระชัยมา1องค์ครับ ไม่ใช่พระชัยครับพระสังฆจายนะครับนี่ฮะ ลองพิจารณาดูนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้ออมเขียวๆครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะโค้ด เดี๋ยวผมจะดูโค้ดชัดๆนะครับนี่ครับ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อเลยครับนี่ครับโค้ดเขา เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ฮะ ดูอีกทีนะครับนี่ครับ พระองค์เล็กๆน่ารักมากดู นี่ฮะ พระสังฆจาย เอา300ครับผม สังฆจายนะครับเอา300ครับเอาแบ่งปันนะครับเอา นี่นะฮะ300 บาท รายการที่6นะครับพระสังฆจาย300 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่ <coughs> 7ครับ อันนี้เป็นเนื้อชันหมากครับอันนี้เป็นชันหมากพระเกจิยุคเก่าเลยนะครับดูการเลี่ยมนะครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกจิ สมัยยุคไหนไม่รู้นะครับนี่ฮะรู้แต่ว่าเป็นชานหมากเคี้ยวเสร็จเลี่ยมใช้เลยนะครับเก่าจริงๆนะครับ นี่ฮะ ถ้าไม่เก่าคือถ้าไม่เข้มขังจริงไม่มีการเลี่ยมใช้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นของ ตายายก็ขายทิ้งครับอันนี้ ต้องมีที่มาที่ไปดีแน่ ชานหมากเข้มขัง เก่าๆเนี่ยผมว่าเป็นพระเกจิแน่นอน เอา350แล้วกันเอาชานหมากเก่าๆเลี่ยมวินเทจ ต่อไป <coughs> รายการที่ 8นะครับอันนี้ผมได้หลวงปู่ทวดหลังยัน5มานะครับนี่ฮะวัดควรครับผมปี06นะครับอันนี้เป็นพระดูง่ายครับวัดควร นี่ฮะวัดควรปี06ครับมีส่วนผสมของ ว่าน97ครับเนื้อผง97อยู่นะครับนี่ฮะปี297อ่ะ มีว่านหลวงปู่ทวดอยู่อันนี้เป็น วัดควรนะครับผมนี่ฮะ หลังยัน5ครับพระดูง่ายจริงๆนะครับเนี่ยเป็นพระที่น่าใช้ น่าเก็บสะสมครับนี่ฮะ ดูความเก่า โอ้โหดู นี่ฮะ เอา500 บาทครับเอาแบ่งปันนะครับไม่ต้องไปเดินหายเหนื่อยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ วัดควรนะครับวิเศษ ปี06สวยเดิมๆครับนี่ฮะ เอา500ครับวัดควร หายากครับ ต่อไปรายการที่ ที่9ครับอันนี้ได้ หลวงปู่สุขมาองค์นึงครับหลวงปู่สุของค์นี้เป็นพระสภาพใช้นะครับอันนี้ผมว่าเป็นพระที่เนี่ยโอ้เก่าคลาสสิกจริง นี่ดูง่ายนะครับนี่ฮะเก่าไม่เก่า นี่ฮะตะกั่วเก่าดูเส้นดูคราบดูความเก่านะครับนี่ฮะ นี่เป็นหลวงปู่สุขครับประภามณฑลนะฮะ ฟอร์มผ้าจะหนาครับนี่ครับไม่บางนะครับด้านหลัง มีร่องรอยการจานเก่านะครับนี่ฮะจานแบบโอ้โหมอง นี่ฮะต้องค่อยๆมองดีๆครับจะเห็นร่องรอยการจาน เก่าๆเนี่ย นี่ฮะเก่าจริง หลวงปู่สุข ประภามณฑลนะครับคลาสสิกมากดูนะฮะ นี่ฮะ นี่คือ มนต์เสน่ห์พระบ้านนะครับนี่ฮะบ้านๆนะครับได้มาเห็นไหม เห็นไหมครับค่อยๆดูนะครับช้าๆ โอ้โหไข่ เนี่ยพระมีอายุจะมีไข่ เหลืองๆข้ามเหลืองไข่ ตะกั่วนะครับนี่ฮะไข่ตะกั่ว ขึ้นเก่าๆดู เนี่ยร่องรอยการจานเก่า <coughs> เอา450ครับหลวงปู่สุขนะครับ450ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ฮะ โอ้พระ น่ารักมากต่อไปรายการที่10ครับ อันนี้เป็นพระ เนื้อดินซุ้มนครโกษาครับอันนี้พระดูง่ายครับ เนี่ยซอกลึกจะมีคล้ายๆเหมือนลักอ่ะนี่ครับ ลักเก่าๆหรืออะไรเนี่ยตามซอกครับ ผมว่าเป็นพระ ดูง่ายครับ เขาเรียกว่า พระ ซุ้มนครโกษานะครับนี่ฮะ เห็นไหมตามฝังอยู่ตามองค์พระนี่เห็นไหม นี่ฮะ ดูเนื้อ อย่างเงี้ยพระเก่าครับพระเก่าพระกู่ครับ ดูด้านหลัง โอ้โห พระ อย่างเงี้ยน่าใช้ครับน่าเก็บ พระซุ้มนครโกษาหายากครับนี่ฮะ นี่เห็นไหม โอ้โหพระ ถือว่าองค์นี้สวยสมบูรณ์อยู่นะครับผมเอา450ครับซุ้มนครโกษานะครับนี่ฮะ หายากครับผม ดูอีกทีนะครับนี่ฮะ นี่นะครับพระเก่าครับผมซุ้มนครโกษา450รายการที่10 <coughs> ต่อไปรายการที่11นี่เป็นพระขุนแผนนะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยครับหลังกุมารนะครับ หลังกุมารจะเป็นพระเนื้อดินนะครับ นี่ฮะร่องรอยการ ไหม้ไฟไหม้นะครับนี่ฮะ ดูนะฮะไฟไหม้ นี่ฮะแต่ไม่เป็นไรครับพระเนื้อดินยังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่หลวงพ่อกวยเนี่ยโดนไฟไหม้มา เนี่ยคราบไฟไหม้นะครับคราบถุงพลาสติกคราบอะไรเนี่ยแต่ดูเนื้อดินตรงนี้ครับโอ้โหพระดูง่ายจริง ดูด้านหลังนะครับเป็นยัน นี่โดนไหม้มาครับนี่ฮะ ติดถุงพลาสติกไหม้แต่พระขอโทษนะครับสวยสมบูรณ์แบบเลยครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อกวยครับ ขุนแผนเนื้อดินหลังกุมาร เอา450ครับผมนี่ฮะ หลวงพ่อกลวย450ต่อไปรายการที่12ครับอันนี้เป็นพระเนื้อดิน นี่ครับเจ้าของพระ ให้คำแนะนำว่าเป็นหลวงพ่อโหน่งครับเขาเรียกว่าพิมพ์ฉันจังหังนะครับนี่ครับ ฉันจังหังนี่นะครับผม ภาษาไทยก็เรียกว่าฉันเพนครับผมนี่ฮะสายอีสานฉันจังหัง นี่ฮะ เป็นพระเนื้อดินของหลวงพ่อโหน่งครับอันนี้ดูง่ายสบายตาครับดู ความเก่าอันนี้คือตาลปัตรนะครับนั่งนี่ฮะจกบาท หรือฉันเพนนะครับฉันจังหัง นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับเป็นยัน นะครับหลวงพ่อโหน่งครับนี่โอ้โหพระ พิมพ์เนี้ยดูง่ายครับนี่ฮะ นี่ครับเอา450แล้วกันครับพระหลวงพ่อโหน่งฉันจังหันนะครับ450ครับ คือพระชุดนี้ได้มานะครับเป็นพระชุดบ้านๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่13นี่13ครับ อันนี้เป็นพระปิดตาครับ อย่างเงี้ยผมไม่ทราบสำนักครับ นี่ฮะพระปิดตาเก่าๆดูเนื้อ เนี่ย โอ้โหเนื้อแบบคลาสสิกมากแล้วอยู่ในเลี่ยมอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม อยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วไม่แน่ใจนะครับผมแล้วดูด้านหลังนะครับความเก่าเขาเห็นไหม เนื้อแบบ เนื้อเก่ามากๆ แต่ดูสไตล์ผ้าเงี้ยผมว่าน่าจะสไตล์ทางชลบุรีครับ น่าจะเป็นพวกหลวงพ่อเหมือนวัดกำแพงหรือหลวงพ่อเจียมวัดกำแพงสไตล์นี้ครับเนี่ย นี่ครับ คือหลวงพ่อแก้วปากทะเลอะไรเนี่ยผมว่าสไตล์ น่าจะมาทางชลบุรีนะครับ ลองพิจารณาดูครับนี่ฮะ นี่นะครับพระปิดตาครับเนี่ยโอ้โหเนื้อผง คลาสสิก นี่ฮะ เก่าครับเก่าสุดๆเลย เนี่ยเนื้อผงเอา450ครับอ่ะสไตล์ผ้าอย่างเงี้ยนี่ฮะ450พระแบบ โอ้โห อย่างนี้เลยครับสวยๆเก่าๆเอานี่ฮะ อันนี้วัดขวางหน้าแปรยิ้มนะฮะอันนี้มีลูกค้าเขาหลุดจองนะครับผมเอา มาให้พี่ๆได้แบ่งปันใหม่ครับอันนี้ผมเอา350ก็แล้วกันเอาวัดขวางองค์เนี่ย นี่ฮะ ไหนๆก็ไหนๆครับ350ครับ ไม่ได้อะไรครับผมเอา350วัดขวางหน้าแป้ยิ้ม แล้วก็ต่อไปเป็น นี่ฮะ นี่คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ อยู่ในเลี่ยมเงี้ยผมว่าเป็นพระที่น่า คลาสสิกมากดูนะครับดูเนื้อแก่น้ำมันเงี้ยนี่ เป็นมวลสารแก่น้ำมันความสวยความงาม แล้วก็อลังการครับนี่ฮะ มีสมเด็จไว้ขึ้นคอเที่ยวสงกรานต์โอ้โห สบายเลยครับ เอา400ครับผมสมเด็จรายการที่15 <coughs> ต่อไปรายการที่16อันนี้ผมได้นี่ฮะ ตะกรุด108นะครับของหลวงปู่สุดวัดกาหลงดู นี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงอันนี้พระ เป็นตะกรุดที่แบบไม่ได้ใช้เลยนะครับมันบ้านแล้วก็ พระ ตะกรุดเนี่ยเขาเก็บดีมากดูนะไม่ใช่ว่าตะกรุดว่าโอ้โหใหม่ ไม่ใช่นะครับคือคำว่าเก็บดีครับ เก็บดีคือได้มาแบบไม่ได้ใช้ครับ นี่ก็สร้างราวๆนะครับราวๆปี19ขึ้นมาครับนี่ฮะตะกรุดยุคต้นๆของหลวงปู่สุดวัดกาหลงครับ นี่อาจารย์ตีใหญ่ครับนี่ฮะ มีจานทุกดอกนะครับ นี่ฝาบาททองแดงแล้วก็อลูมิเนียม นี่ครับ สามกษัตริย์ นี่ครับสวยเดิมๆครับแม้กระทั่งนี่ฮะลูกขั้นตรงนี้ยังมีเนี่ยจานทุกองค์ครับจานในครับ นี่ฮะ เอา900แล้วกันครับนี่ครับ900นะฮะหายากครับตะกรุด108นะครับ โอ้โหน่าสะสมหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ รายการที่16นะครับต่อไปรายการที่17ลีลาใบหอกหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนี่ เนี่ยเนื้อออกเป็นเส้นๆลายงาหรือก็เส้นแบบ เขาเรียกว่าลายมุ้งนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม เก่าคลาสสิก เราดูนะครับเห็นไหมครับ เอา400แล้วกันครับนี่ฮะพระลีลาใบหอก2หน้า นี่ฮะ400 บาทหลวงพ่อโบ้ยครับ ต่อไปรายการที่18พระปิดตาพิมพ์จิ๋วนะครับนี่ครับปิดตาพิมพ์จิ๋ว เราดูเนื้อคลาสสิกมากเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนะครับเห็นไหม คลาสสิกจริงๆ ของพระบอกว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ พ่อเสงวัดแหลมทรายครับนี่ฮะ นี่ตะเข็บใต้ฐานก็เนี่ยร่องรอยตัดช่อ นี่ครับปิดตาหลวงพ่อเสงวัดแหลมทราย350ไปแล้วกันครับนี่ขออนุญาตแบ่งปันเลยนะครับ สวยเดิมๆน่ารักมาก ต่อไปรายการที่19ครับ อันนี้ปิดตาเนื้อเมฆพัดครับเมฆพัดเก่าๆนี่ฮะเอามาแบ่งปันพี่ FC ครับอันนี้ที่หล่อไม่เต็มนี่คือเกิดจากนี่ฮะเกิดจากหุ่นเทียนหรือเบ้าเขา นี่เป็นเมฆพัดแบบอมดำเก่าๆคลาสสิกมากดู เนี่ยแขนเคิร์นี้โอ้โหเนี่ยเป็นพระ limited ครับคือ หาความเก่าความยากหาความยากครับ เก่าคลาสสิกเอา400แล้วกันครับเอาปิดตาเนื้อเมฆพัด400ต่อไปรายการที่ 20เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข่าตรงนะครับนี่ฮะพิมพ์เข่าตรง สภาพอาจจะใช้มาหน่อยครับนี่ฮะ ดูความเก่าเขานี่ดูลาลาเลยเต็มไปหมดครับนี่ฮะเข่าตรงนะครับแล้วดูด้านหลัง ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหพระคลาสสิกจริงดูนะครับเห็นไหมครับ เข่าตรงเอาแบ่งปันเลยนะครับเอาแบ่งปันเลย เอา400แล้วกันครับเข่าตรงอ่ะนี่ฮะรายการที่20ต่อไปรายการที่21 21เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นนี่ฮะหลวงพ่อเงินครับ เนี่ยซึ่งผมเคยนำเสนอแล้วผมมาแบ่งปันพี่ซีครับอันนี้ตามทุนเลยครับเอา อันนี้เอา600 บาทนะครับตามทุนนะครับ600พี่ๆใดดูแล้วนะอาจจะชอบหรือไม่ชอบ นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับเป็นหลวงพ่อเงินฮะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ครับ เอา600ครับนี่ฮะ <coughs> รายการ21ต่อไปรายการที่22อันนี้เป็นพระสันครับพระสัน ยืนนะครับผม นี่ฮะของหลวงพ่อกวยนะครับ จะมีพิมพ์นี้จะมีตาครับนี่ฮะเห็นไหมพระดูง่ายคลาสสิก นี่ฮะพระสัน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ พระสัน สวยเดิมครับพิมพ์ยืนหลวงพ่อกวยเอา500แล้วกันครับเอาพระสันนะครับลองพิจารณาครับผมนี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับ พระสัน500 บาทนี่ครับ รายการที่22ครับต่อไปรายการที่23อันนี้เป็นหลวงพ่อโหนงครับลีลาหลวงพ่อโหนงวัดคลองมะดันนะครับ นี่ฮะพระองค์นี้ก็คือจะมีเลขหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้ฮะเนี่ยแต่เนี่ยตรงช่องขานี่ครับ นี่ฮะเป็นม้วนๆเลขหนึ่งแล้วก็เนื้อหาพระอาจจะสภาพใช้มาหน่อยนะครับก็ยัง นี่ฮะ ตามกาลเวลาครับผมนี่ตัวตัดด้านข้างนะครับตัดครูดเห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหมครับผ้าอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ย ดูง่ายครับนี่ครับร่องรอย เรียกว่า เนื้อดินผสมแกบดินแกบอ่ะ นี่ฮะเห็นไหมตัวตัดด้านข้าง มวลสารเห็นไหมครับ เป็นพระดูง่าย เอาอันนี้เอา450ก็แล้วกันครับหลวงพ่อโหนงครับพิมพ์ลีลา รายการที่23ต่อไปรายการที่24 24เป็น อันนี้เป็นรูปหล่อเก่าครับรูปหล่อเก่ารูปหล่อโบราณนี่เห็นไหม ความเป็นโบราณความเก่าความคลาสสิก รู้ที่จัดไปเลยนะครับนี่ฮะ หูยดู เนื้อหานี่ผมบอกเลยปึ๊กปึ๊กเลยฮะเนื้อ นี่ฮะ ท่านได้เนื้อแบบเก่าๆเนี่ยน่าค้นหาพระแท้ดูง่ายๆครับ แต่ องค์นี้มีจานด้วยนะครับนี่ฮะ เนี่ยมีจาน เห็นร่องรอยการจานเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ย มีจานด้วย นี่ครับลองหาที่ดูนะครับ <coughs> นี่นะครับ เก่าคลาสสิกเอา600ครับอันนี้หาที่ดูนะครับเนี่ยโอ้โหพระ คลาสสิกมาก600 บาทรายการที่24ต่อไปรายการที่25อันนี้เป็นพระปิดตาครับพระปิดตา พระปิดตายาคูคำดีนะครับนี่ฮะ พระ ยาคูคำดีน่าจะมาจากสป.ลาวนะครับนี่ฮะ เป็นพระปิดตาพิมพ์แต่งสวยเดิมๆครับนี่ฮะ เนี่ยหายากครับ เนี่ย น่าจะอยู่ทางโซนหนองคายออกไปทางสป.ลาวนะครับนี่ฮะ พระ หล่อเสร็จแล้วก็แต่งธรรมชาติแล้วแต่งสวยด้วยนะครับนี่ฮะ หล่อน้ำทองนี่ฮะน้ำทองเลย นี่ครับเอา450ครับปิดตายาคูคำดี ต่อไปรายการที่ 26 ครับ26นี่เป็น นี่เลยครับ26เป็นซุ้มกอไม่มีกระหนกนะครับเป็นพระดูง่ายครับนี่ฮะ พระดูง่ายๆพระดูแบบคลาสสิก ดูความเก่าเขานะครับนี่ลาดำนะครับ ดูใบหน้านะครับนี่ฮะเราดูความเก่าความ สวยธรรมชาติครับนี่โอ้ยพระ น่ารักมากครับเห็นไหม ซุ้มกอมีกระหนกเห็นไหมมี นี่ฮะลาดำ แล้วดูด้านหลังครับเห็นไหมธรรมชาติเป็นพระร่องรอย เนี่ยความเก่าแห้งรอยปาด นี่ครับ ซุ้มกอไม่มีกระหนกเห็นไหมครับ เนี่ยโอ้พระสวยจริง นี่นะครับ เอา500ครับผมนี่ฮะ500 บาท <coughs> ต่อไปรายการที่27อันนี้เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับดูนะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆองค์ดาราเลยนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยฮะ นี่ ดูนะครับว่าดาราไม่ดารานี่ครับลองพิจารณาดูนะครับ ดูนะฮะ โอ้โห พระ เก่าสุดๆเลยนะครับนี่ฮะ แล้วดู ด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม นี่ฮะ ลองพิจารณาดูครับว่าองค์ดาราเปล่าเอา400 บาทครับรายการที่27นะครับ400 บาท ปิดครับ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่28นี่ผมได้หลวงปู่ทวดมาครับหลวงปู่ทวด หลังเตารีดนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผมหลวงปู่ทวดหลังเตารีด นี่ฮะ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ ลึกๆด้านข้าง ครับนี่ฮะเนื้อจะอมเขียวครับร่องรอยการแต่ง ดูฮะนี่คราบดินเบ้านะครับเห็นไหม คราบดินเบ้าก็จะเห็นบริเวณตรงนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับดินเบ้า พระสวยนะครับองค์นี้ ร่องรอยการนี่ฮะ การตัดช่อแล้วมีรอยแต่ง ด้านหลังร่องรอยการยุบนี่ฮะของโลหะ นี่ครับการตบตะไบ เพื่อเก็บคมครับนี่ฮะ ช่างทุกคนนะครับเขาจะตบตะไบ เก็บความคมขององค์พระดูนะครับ นี่ครับดินเบ้า คราบความเก่านี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ แม่ ดูไปหน้านะครับนี่ครับ แล้วดูใต้ฐาน นี่เห็นไหม ร่องรอยตัดช่อร่องรอยการแต่ง นี่ฮะแต่งตะไบนะครับ โอ้คลาสสิกมาก แล้วดูด้านหลังครับร่องรอยการยุบตัว นี่แต่งตะไบนะครับยุบตัว โอ้โลหะนี่ฮะ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย นี่นะครับ เอา700 บาทครับหลวงพ่อตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดที่700 บาทนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับเป็นพระหลังเตารีดนะครับนี่ฮะ700 บาท รายการสุดท้าย ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆได้ครับ สนใจครับองค์ไหนนะปิดได้เลยครับหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมโจแจนพระเครื่องนะครับ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ